สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจี๊ยบในช่องสงสัยจังกันอีกแล้วนะคะ EP นี้จะเป็น EP สุดท้ายที่เราจะอยู่กับเมนูเผือกๆแล้วนะคะ ซึ่งเมนูที่เจี๊ยบจะชวนเพื่อนๆทำในวันนี้ก็คือเมนูนมเผือกปั่นแก้วขนาด 16 ออนซ์และ 22 ออนซ์ พร้อมคำนวณต้นทุนน้ำให้ด้วยค่ะ โดยต้นทุนเจี๊ยบจะคำนวณจากผงเผือกหอมของอี้เหวินขนาด 120 กรัม ราคา 32 บาท ถ้าเพื่อนๆใช้บ่อย ซื้อเป็นถุงใหญ่ไปเลย ต้นทุนของเพื่อนๆก็จะถูกลงกว่านี้อีกนะคะ ต่อมาเป็นน้ำตาลทรายถุงละ 1,000 กรัม ราคา 25 บาท ผงเฟรปเป้ อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ วันนี้เจี๊ยบใช้เป็นของลองบีชค่ะ ถุงขนาด 400 กรัม ราคา 107 บาท ต่อมาเป็นนมข้นหวานตามะลิ เจี๊ยบใช้เป็นสูตร original นะคะ ถุงขนาด 2,000 กรัม ราคา 126 บาท นมข้นจืดฟอลคอน ขนาด 1,000 มิลลิลิตร ราคา 54 บาท นมสดรสจืดของ เอ็มมิลค์ ขนาด 2,000 มิลลิลิตร ราคา 95 บาท น้ำเปล่าขนาด 6,000 มิลลิลิตร ราคา 41 บาท วัตถุดิบทั้งหมดนี้เพื่อนๆสามารถไปปรับใช้เป็นยี่ห้อที่เพื่อนๆชอบหรือสะดวกได้เลยนะคะ ซึ่งราคาของวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงก็จะมีผลต่อต้นทุนน้ำของเพื่อนๆด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมชงแล้วก็ชิมรสชาติดูก่อนนะคะ ว่าจะต้องปรับรสชาติตรงไหนหรือเปล่า เพราะวัตถุดิบแต่ละตัวแต่ละยี่ห้อเขาจะมีกลิ่นมีความหวานความมันไม่เท่ากันค่ะ เมื่อวัตถุดิบพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มชงกันเลยนะคะ แก้วนี้เป็นสูตรสำหรับแก้วขนาด 16 ออนซ์ค่ะ ขั้นแรกเจ๊จะใส่ผงเผือกปริมาณ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งลงไปในแก้ว ตามด้วยน้ำตาลทราย 2 ช้อนชาพูน น้ำร้อน 40 ml ใช้ช้อนคนให้ผงเผือกกับน้ำตาลทรายละลายดีก่อน จึงค่อยใส่นมข้นหวานลงไปปริมาณ 40 ml นมข้นจืด 40 ml นมสด 40 ml ใช้ช้อนคนให้ส่วนผสมเข้ากันดีอีกครั้ง จากนั้นเจี๊ยบจะใส่ผงเฟรปเป้ลงไปปริมาณ 1 ช้อนชาพูน แล้วใช้ช้อนคนสักนิดนึงก่อนค่อยนำไปเทใส่โถปั่นนะคะ ปกติเจี๊ยบจะใส่ผงเฟรปเป้ลงไปในโถปั่นเลย แต่วันนี้ที่ตักใส่แก้วเพราะเจี๊ยบอยากให้เพื่อนๆเห็นชัดๆค่ะ ว่าเจี๊ยบใส่อะไรปริมาณเท่าไหร่ ถ้าเพื่อนๆคนแล้วผงเฟรปเป้เขาไม่ละลายแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวเขาจะไปละลายต่อในโถปั่นเองค่ะ จากนั้นก็นำน้ำเผือกที่เราผสมไว้มาเทลงไปในโถปั่นได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งตามลงไป แก้วแรกตักเต็มแก้ว 16 ออนซ์ แก้วที่ 2 ตักครึ่งแก้วค่ะ ปิดฝาเช็คความเรียบร้อยของโถปั่นก่อน จึงค่อยกดกระแทกน้ำแข็งสัก 3-4 ครั้ง แล้วค่อยกดปั่นไปยาวๆ จนเนื้อน้ำปั่นของเราเนียนละเอียดดี แล้วจึงนำมาเทใส่แก้ว สำหรับเพื่อนๆที่ชอบจัดทรงน้ำปั่นเป็นทรงไหนก็จัดไปได้เลยนะคะ แต่เจี๊ยบชอบแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเจี๊ยบจะพักเขาไว้ก่อนนะคะ มาทำแก้ว 22 ออนซ์กันต่อเลยค่ะ ขั้นแรกเจี๊ยบจะใส่ผงเผือกลงไปในแก้วปริมาณ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะพูน น้ำร้อน 50 ml แล้วใช้ช้อนคนให้ส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้ากันดี สำหรับสายหวานมันสามารถเติมครีมเทียมหรือครีมเทียมนมสดลงไปได้ในขั้นตอนนี้เลยนะคะ หรือสำหรับเพื่อนๆที่อยากประหยัดต้นทุน ก็สามารถเติมครีมเทียมหรือครีมเทียมนมสดลงไปได้ในขั้นตอนนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็ไปตัดในส่วนของนมสดออกค่ะ แต่ว่าก็ต้องลองชิมและลองไปปรับรสชาติดูเองอีกทีนะคะ เมื่อผงเผือกกับน้ำตาลทรายละลายดีแล้ว เราก็จะใส่นมข้นหวานลงไปปริมาณ 50 ml นมข้นจืด 50 ml นมสด 50 ml ใช้ช้อนคนให้เข้ากัน แล้วเจี๊ยบจะใส่ผงเฟรปเป้ลงไปอีกปริมาณ 2 ช้อนชาพูน จากนั้นก็ใช้ช้อนคนให้ส่วนผสมพอเข้ากันอีกครั้ง แล้วค่อยนำมาเทใส่โถปั่น ใส่น้ำแข็ง แก้วแรกตักเต็มแก้ว 22 ออนซ์ แก้วที่ 2 ตักครึ่งแก้ว ปิดฝาโถปั่น เช็คความเรียบร้อยอีก1ครั้ง แล้วค่อยกดกระแทกน้ำแข็ง 3-4 ครั้งก่อน จึงค่อยกดปั่นไปยาวๆ จนเนื้อน้ำปั่นของเราเนียนละเอียดดี เสร็จแล้วก็นำมาเทใส่แก้วได้เลย น่าทานไหมคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาชิมกันนะคะ เนื่องจากทั้งสองแก้วเป็นเมนูเดียวกัน เจี๊ยบเลยจะขออนุญาตชิมแค่แก้ว 22 ออนซ์แก้วเดียวนะคะ เพราะเราเพิ่งปั่นเสร็จเมื่อกี้นี้เลยค่ะ ในเรื่องของสี นมเผือกปั่นของเราทั้งสองแก้วนี้ สีเขาก็จะออกเป็นสีม่วง คล้ายกับแก้วที่อยู่หน้าซองของอี้เหวินเลยค่ะ ส่วนกลิ่นก็จะมีความหอมเผือกเบาๆ รสชาติหวานๆ มันๆ นุ่มๆ รสชาติเขาจะไม่ได้จัดเท่าเมนูเย็นทั้งสองสูตรของเรานะคะ และในส่วนของต้นทุนน้ำแก้ว 16 ออนซ์ ต้นทุนน้ำจะอยู่ที่ประมาณ 14.96 บาท แก้ว 22 ออนซ์จะอยู่ที่ประมาณ 19.21 บาทค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะคะ เช่นเคยค่ะ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของเจี๊ยบเท่านั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเจี๊ยบด้วยค่ะ สำหรับ EP นี้เจี๊ยบไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ